โอ้เอา เพราะฝนไปแล้ว จริงสิ ฉันยังไม่ได้ถามนายเลยมาหาฉันมีเรื่องอะไร
คิดว่านายก็คงได้ยินแล้ว ฉันปฏิเสธระดับปรมาจารย์
อืม ฮะ อะไรนะนายปฏิเสธแล้วเหรอ
อืม
ตอนแรกฉันอยากขัดขวางนายตามหาความจริงแต่นายปฏิเสธเองเลยเหรอ
ฉันก็เลยมาหานายนี่ไง นี่ ไม่งั้นนายก็ช่วยฉันทำนายความจริงหน่อยสิ
เฮ้ยนายคิดว่าฉันตั้งแผงดูดวงหรือไง
เฮ้
พวกเราถูกคนตามแล้วล่ะ
หรือพวกเราจะเลี้ยวโค้งสองโค้ง
ไม่ต้อง พวกเขาตามมาตลอดทางแล้ว งั้นเราก็ล่อเข้าไปที่ไม่มีคนแล้วก็ฝังซะ
ความรู้สึกที่ทำอะไรก็ถูกคนเฝ้าดูไม่สบอารมณ์เลยจริงๆฉันตอนนี้เป็นดาวหายนะ ไม่ควรเข้าไปยุ่งเรื่องปีเจียเซินจริงๆ พวกเราถึงไหนแล้ว
สะพานซีปู้จืนเหมิน
อืม ขึ้นสะพาน
ได้เลย
เฮ้ย โอ้ โอ้ โห โอ้โห skill ขับรถของนายใช้ได้ดิไม่รู้พวกนั้นที่ตามมาฟ้าสางแล้วจะยังลงสะพานได้ไหม
นั่นสิ skill ขับรถของฉันเป็นแนวป้องกันสุดท้ายของหนาโตทง
โอ้เอา โอ้
ยางแตกแล้ว
รู้แล้ว อ้า
เพราะฝนไปแล้ว
อ้า
แต่คิดอีกทีอยู่ต่อดีกว่า
เอา วู้ฮู้ บอกแล้วไง skill ขับรถของฉันเป็นแนวป้องกันสุดท้ายของหนาโตทง พวกนี้เป็นใครกันเนี่ย
ก็ดี ครั้งนี้มาท้ารบเองแล้ว